สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Need a Tutor ในซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์ English for Business อ่าซึ่งอันเนี้ยต้องขออภัยทุกท่านผมเปิดกล้องไม่ได้นะ เนื่องจากกล้องมีปัญหานะครับ โอ้นี่พูดไปแล้ว Siri ได้ยินนะก็เลยคุยกันเลยอ่ะก็จะแบ่งเป็น ห้า ตอนนะครับสำหรับผู้ที่เหมือนกับไม่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลยนะแล้วก็อยากที่จะเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับการใช้ในการทำงานนะหรือว่าทำธุรกิจต่างๆนะครับ ไม่สายเกินที่จะเรียนนะครับทุกคนผมเองก็ไม่ได้เก่งมากนะแต่ว่าก็เอามาแชร์นะครับ แล้วก็บทเรียนเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะแต่ว่าได้มีโอกาสมีบางคนเนี่ยให้ลิขสิทธิ์ตัวนี้มานะก็เลยขอมาแชร์ไว้ตรงนี้ละกันเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ อี พี แรกเราจะพูดถึง phrases หรือว่าวลีนะ phrase เติม s ก็เป็นวลีหลาย ๆ แบบนะก็คือเป็นเหมือนประโยคสั้น ๆ นะครับ ที่จริง ๆ เรียกว่ายังไม่เป็นประโยคก็ได้ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเหมือนเอาไปประกอบเป็น conversation ได้ประมาณนี้นะครับ ก่อนเราจะเริ่มเนี่ยเรามา warm up กันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็ใช้คำว่าอ่ะทำไมไม่ไปแล้วเนี่ย tongue twister นะครับ tongue twister อ่ามาแล้วมาแล้ว ก็คือเราจะลองอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องเน้นเรื่องของ pronunciation นะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาจะได้เข้าใจเราว่าเราออกเสียงว่าอะไร คืออาจจะ accent หรือว่าอะไรนะ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าอย่างน้อย pronounce ให้ถูกไว้ก่อนนะครับ ก็จะพอสื่อสารได้นะ ส่วนสำเนียงก็เป็น extra ไปเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเป็นโบนัสอ่ะลองอ่านด้วยกันดูนะ ผมก็จะลองนะ น่าจะยากเหมือนกันนะ How can a อ่านว่าอะไรวะ Calm cram in a clean cream can อ่า อีกทีนะครับ ลองดูว่าลิ้นเรามันไปได้ไหมนะ ช้าๆก่อน How can a calm cram in a clean cream can อ่า แล้วก็ให้มันมี dynamic เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลักๆ เนี่ยเราต้องออกเสียงตัวลงท้ายให้ชัดนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเน้นที่ตัวตัวสะกดให้ชัดเจนนะอันนี้ถ้าไม่ได้ลองไปต่อนะครับ อันนี้ a big black เนี่ยเห็นไหมติดละ ต้องช้าๆ a big black bug bit a big black dog on his black nose เห็นไหม ถ้าเราสมองไปเร็วกว่าที่พูดนี่ก็จะทำให้ติดขัดได้นะ A big black bug bit big black dog on his black nose. Next one. She sells seashells by the seashore. อ่าอ่ะอันนี้ได้เลย She sells seashells by the seashore อย่าลืมเติม s ตรงหลัง shells ด้วยนะครับ แล้วก็ sells ด้วย She sells seashells นะพอพอเริ่มนั่นก็จะเริ่มติด ไปต่อนะครับ ลองไปฝึกเล่นกันดู Picky people pick Peter Pan peanut butter till the peanut butter picky people pick อ่า something like this นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะนี่เอามาแชร์ แล้วก็ทุกคนก็ลองเอาไปหาที่ถูกต้องดูนะครับ I scream, you scream, we all scream for an I for ice cream อ่า scream นี่ก็ออกเสียงน่าจะคล้ายๆกันเลยนะ I scream, you scream, scream, we all scream for ice cream โอเค อ่ะ จบแล้ว ถือว่า warm up ในการพูดได้นิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ มาเรามาเข้า phrases นะ ในชีวิตการทำงานเราจะต้องเจอประโยคไหนบ้างนะครับ หลักๆเขาก็ต้องถามว่าเราทำงานบริษัทอะไรนะ แล้วบริษัทของเราเนี่ยทำอะไรนะเขาก็ถามว่า what does your company do นะ ก็อาจจะมีหลากหลายวิธีที่เราตอบนะ อันนี้เราก็เป็นตัวอย่างเอาโทษที เช่นสมมุติเราอ่ะเราเป็นเกี่ยวกับวิศวกรรมเนาะก็ลองดู ลองอ่านตามดูนะครับ ก็เผื่อเอาไปรูปประโยคนี้ไป adapt ได้นะ อันแรกก็ we produce electronic motors for the automobile industry อ่าก็คือเราผลิตนะ produce คือแปลว่าผลิต อุปกรณ์ไฟฟ้าและมอเตอร์ไฟฟ้าสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์อ่าถ้าใครคอนทำงานคล้ายๆนี้ก็ copy ไปได้เลย หรือว่าเปลี่ยนว่าอ่ะ produce อะไรแล้วก็เอาชื่อสินค้าคุณมา we produce ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด for ก็คือสำหรับใครอ่ะสำหรับ industry ไหนนะสำหรับอุตสาหกรรมไหน automobile medicine food and agriculture หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอ่าหรือว่าอันที่สองก็ advanced ขึ้นมาหน่อยนะ we are an O E M manufacturer for the computer industry อ่าเราเป็น O E M นี่ก็คือผู้ผลิตแบบอ่าอะไรนะ รับจ้างผลิตใช่ไหมอ่าอ่าก็เป็น O E M นะครับ manufacturer ก็คือผู้ผลิตนะใครทำโรงงานก็ใช้ประโยคประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นบริษัทก็ได้นะสำหรับ computer industry หรือว่าสุดท้าย we make branded merchandise for small businesses อ่าเราเราเรียกว่าอ่าเราทำแบรนด์ขายนะครับให้กับธุรกิจเล็ก ๆ หรือว่าเรียกว่า S M E ก็ได้นะ small medium size enterprise ประมาณนี้เนาะนี่ตัวอย่างนะครับ ลองไปฝึกดูนะ ลองไปฝึกอ่านให้คล่องๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับ company reputation นะ reputation ก็คือชื่อเสียงนะครับ ว่าเอ้ยอ่ะสมมติเราแนะนำไปแล้วบริษัทเราทำอะไรแต่ว่า เอ๊ะแล้วมันดังยังไงอะไรเงี้ยก็อาจจะลองใช้ประโยคประมาณนี้ดูนะ อย่างเช่น My company is known for its excellent customer service บริษัทของเราเนี่ย is known ก็คือถูกยอมรับหรือว่าถูกรับรู้นะ ถึงเรื่องของความยอดเยี่ยมในเรื่องการบริการลูกค้านะ customer service อ่าเราก็อาจจะบอกว่า my company is known for its excellent อะไรก็ว่าไป excellent performance or excellent technology expertise หรืออะไรก็สามารถที่จะปรับรูปประโยคได้นะครับ หรืออันที่สอง we have won several awards for our advertising campaigns ก็คือเราเนี่ยชนะได้รางวัลมาหลายรางวัลเลยสำหรับเรื่องของการเอ่อแคมเปญโฆษณาที่เราทำนะครับอ่ะอันนี้เราก็อาจจะบอกได้สมมติว่าบริษัทเราแบบชนะรางวัลอะไรมาก็ใช้ประโยคนี้ we have won ก็คือแบบเป็น present อะไรนะอ่า present perfect ก็คือชนะในอดีตแล้วก็ยังมีผลจนถึงปัจจุบันนะก็ we have won awards for best practice หรืออะไรก็ว่าไปนะครับอ่าหรืออันหรืออันที่สามก็ we have won several awards for our robotic solutions solution อาจจะเติม s ด้วยก็ได้เป็นแบบหลากหลายอะไรอย่างนี้นะหรืออันสุดท้ายเลยแบบเป็นภาพใหญ่เลยนะครับ we are seen as one of the major players in our industry อ่าอันนี้ก็ใช้ได้สำหรับทุกอันเลย ก็คือเราเนี่ยถูกมองว่าเป็นแบบผู้เล่นนะหรือว่าเป็นนั่นแหละเป็นบริษัทที่ที่ใหญ่บริษัทหนึ่งในธุรกิจในอุตสาหกรรมของเราอ่าอ่านี่ก็ใช้ใช้ได้กับทุก industry ก็เราก็ลอกประโยคนี้ไปเลยก็ได้นะ We are seen as one of the major players in our industry อ่าเวลาไป talk กับผู้บริหาร business นะครับว่าแนะนำบริษัทเราก็ตอบอย่างนี้ได้อ่าหรือว่าอ่าจะบอกเป็นถ้าเกิดมีแบบข้อมูลเป็นตัวเลขเลยว่าบริษัทเราถูกวางไว้ในอันดับที่เท่าไหร่จะอันดับยังไงนะก็เนี่ย our company is rated number one for safety and reliability ติดขัดแล้วนะไม่ได้tongue twister แบบดีๆนะครับ ก็คือบริษัทเราถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยปลอดภัยภัยโอ้ยภาษาไทยก็ติดละ แล้วก็เรื่องของ reliability ก็คือความน่าเชื่อถือหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรความมั่นคงนะแบบแผนโรงงานไม่หยุดเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอ่ะต่อไป who is your company customers และลูกค้าของเราเป็นใครล่ะเขาถามต่อสมมติคนถามเยอะ เราจะมี phrase phrase อะไรที่จะตอบเขาได้บ้างนะอ่ะก็อันนี้ตัวอย่างนะครับ เราก็จะบอกว่าเราเราขายของให้ใครอย่างนี้เนาะ We serve small and medium sized business businesses throughout Chonburi อ่าอันนี้ก็คือเราบริการบริษัทเล็กๆ หรือว่าขนาดกลางนะครับในจังหวัดชลบุรีอ่าหรือเราก็บอกไปว่าอ่ะ we serve อะไรล่ะ customer เราคือใครอาจจะเป็นอ่ะ hospital or แบบ factory หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ throughout ก็คือแบบในบริเวณนะรอบๆอะไรเงี้ยก็ throughout แล้วแต่จังหวัดที่เราต้องการหรือว่า throughout Thailand or throughout Asia เป็นบริษัทระดับเอเชียอย่างนี้เนาะอืมอันนี้เดี๋ยวนะ โอเคกำลังเช็คว่าเอ้ recording อยู่หรือเปล่านะ อันที่สองนะครับ we sell mostly to large retailers like department stores อันนี้ก็บอกว่าเราขาย mostly ก็คือแบบส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เราขายให้กับ large retailers ก็คือเนี่ยร้านค้าปลีกรายใหญ่นะ อย่างเช่นพวกพวกห้างสรรพสินค้านะ like department store ก็นี่เราก็จะบอกว่า we สมมติ we sell sell ให้ใครล่ะ we sell mostly to แล้วแต่ to factory like เอ่อ car manufacturer อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมุติเราขายชิ้นส่วนยานยนต์อะไรอย่างนี้ สุดท้าย our customers are mainly in the automobile market อันนี้ก็จะบอกว่า customer เราเป็นใครนะ นี่คือรูปประโยคอีกแบบหนึ่งก็คือบอกไปเลยว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่จะอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์หรือถ้าอุตสาหกรรมอื่นก็สามารถบอกได้ our customer are mainly in the electronics market อะไรก็ได้ market นี่ก็คือตลาดนะ ตลาดโทษที สุดท้ายหรือยังอ่ะไปต่อนะครับ ยังมี phrase ให้เล่นอีกเยอะเหมือนกัน อ่ะค้างอีกแล้วนะครับ อ่านี่หรือ most of our customer are schools and universities in Chonburi อ่าสมมุติเราเป็นแบบบริการสอนพิเศษหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็บอกใช้ประโยคอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ phrase ประมาณนี้ก็ได้อ่ะถ้าเกิดเราต้องแบบ free talk หรือแบบเฮ้ยต้องเล่าให้ฟังมากขึ้นเขาบอกเฮ้ยแบบ could you tell me more about your your company or your job อะไรอย่างนี้นะอ่าอ่าก็สามารถพูดได้นะครับว่าอ่าอ่าแล้วเราเราทำอะไร อันนี้เราจะถามเกี่ยวกับ your your job นะก็คือเราทำอะไรที่ที่นั่นแหละที่บริษัทของเรานะ ก็บอกตำแหน่งไปนะ ว่าแบบอ่าอย่างเช่น I'm in sales with large pharmaceutical company อ่าฉันเนี่ยเป็นฉันเป็นเซลล์อยู่กับร้านอ่าอยู่กับบริษัทขายยาอะไรเงี้ยบริษัทขายยาที่ใหญ่มากบริษัทหนึ่ง I am a senior engineer at I R P C นะก็คือบอกชื่อตำแหน่งเราไปแหละ แล้วก็บอกชื่อบริษัทไปนะ แล้วก็ใส่รูปประโยคประมาณนี้ หรืออ่ะ I work as a sales associate for City Insurance อ่าเราเป็นเป็น sales associate ที่บริษัทประกันภัยอะไรอย่างเงี้ย I am a marketing manager with M R T หรือถ้าให้สวยหรูหน่อยก็แบบ I'm currently ก็คือฉันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย I'm currently the accountant for a small auto parts company ก็คือฉันเนี่ยเป็นนักบัญชีสำหรับบริษัทชิ้นส่วนยานยนต์เล็ก ๆ ที่แห่งหนึ่งอ่ะหรือถ้าอยากจะเล่ายาวเลยนะครับ อยากจะแบบโหแบบมีstory หน่อยว่าแบบเฮ้ยฉันเคยเป็นตำแหน่งไหนมาและปัจจุบันฉันเป็นตำแหน่งไหนนะอ่ะถ้าเกิดเคยเนี่ยคุณก็ต้องใช้อะไรใช้ past simple tense ใช่ไหมใช้ใช้เป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะเนี่ยประโยคเนี่ย I was นะ was นี่ก็คือกริยาช่องสองของ is ใช่ไหมหรือว่า am is am are เนี่ย I was I was in sales with Daihen Japanese robot company for few years ก็คือแปลว่าฉันเนี่ยเคยเป็นเซลล์ให้กับบริษัทไดเฮนนะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะทำเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะ for few years ก็คือหลายปีเลยนะ อันนี้ไม่ไม่ได้บอกระบุปีชัดเจนนะ แล้วก็ and now and now I am a managing director for R T C company for fifteen years อ่าก็คือและปัจจุบันแต่ปัจจุบันแล้วกันอ่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยฉันเนี่ยมาเป็น M D นะ managing director ของบริษัท R T C อ่าเป็นมาแล้วสิบห้าปีนะจริงๆอาจจะแบบ อาจจะเป็น present อ่า perfect ก็ได้นะ เหมือนแบบ I I I have been อะไรเงี้ยแต่ว่าใช้งี้ก็ได้ใช้รูปประโยคนี้ก็ง่ายดี simple ดีนะ หรือว่า I'm currently the robotic service manager with R T C company อ่าไปต่อนะครับ อันนี้ก็ถ้าแบบให้พูดเกี่ยวกับอะไรอันนี้ ลองดูนะครับ เป็น responsibility ไหมหรืออะไรพวกนี้เนาะอ่ะก็อย่างเช่น หน้าที่เราทำอะไรบ้างนะครับ ก็ main duties นะ อย่างเช่น I handle tax issue for our large clients ก็คือฉันเนี่ยจัดการเกี่ยวกับเรื่องภาษีให้กับให้กับลูกค้ารายใหญ่ๆอ่ะอันนี้ก็จะแบบเป็นประโยคหมายถึงว่าประธานแล้วก็มีกริยานะ แล้วก็อธิบายว่าใครทำอะไรที่ไหนนะ I take care of the scheduling and planning อ่ะฉันดูแลเรื่องของการอ่าจัดแผนต่างๆนะครับ I follow up with customers to make sure they are satisfied with our service อ่าอันนี้ก็เป็น after sale นะ ฉันก็มีหน้าที่ติดตามลูกค้านะครับ เพื่อให้เขาแน่ใจว่าเขาเนี่ยถูกใจนะ หรือว่าพึงพอใจกับบริการของเรานะ I supervise our branches in the Southeast region อ่ะฉันเนี่ย supervise ก็แปลว่าดูแลมัน supervisor อย่างนี้นะ ฉันเนี่ยดูแลสาขานะ branches ของสาขาของเราในที่ไหนใน region เอ่อ region ก็คือในบริเวณในพื้นที่ทางทางอะไรล่ะ Southeast นี่ก็คือใต้ตะวันออกเฉียงใต้ไหมอ่าเอ่อทางใต้แล้วก็เฉียงไปตะวันออกนะ หรือว่า I I head up หรือว่า I lead the sales team ฉันฉันเป็นคนที่นำนะทีมทีมการขายอ่าหรือลองเอามาประโยคหลาย ๆ หลาย ๆ phrases มาต่อกันนะ อย่างเช่น I represent M K Restaurant in Chonburi Province. I handle food orders issues for online customer อ่านี่ใช่ไหมฉัน represent ก็คือฉันเป็นตัวแทนของ M K นะครับในประเทศในในในจังหวัดชลบุรีเนาะแล้วก็ฉันเนี่ยดูแลอะไรดูแลการสั่งอาหารปัญหาต่างๆ ที่ที่เกี่ยวกับการสั่งอาหารนะสำหรับสำหรับลูกค้าทางออนไลน์นะประโยคสุดท้ายของหน้านี้นะครับ I supervise all team and follow up with customers to make sure they're satisfied with our services. ฉันก็ทำไมเอ่อ supervise นะครับก็คือฉันปกครองดูแลนะครับทีมแล้วก็คอยติดตามลูกค้านะเพื่อให้เขามั่นใจว่าลูกค้าให้พวกให้มั่นใจว่าเขาเนี่ยพอใจกับบริการของเรานะครับโอ้ยังไม่จบนะครับ อันนี้เขาบอกว่าลองมาพูดซิว่าถ้าเกิดเขาอยากจะถามว่าโปรเจกต์ที่คุณทำหรือว่างานในอดีตที่คุณทำมาเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็ต้องใช้อะไรใช้เป็น past tense ใช่ไหม we did อย่างเงี้ย did ก็คือช่องสองของ do กับ does เนาะ ก็ก็ต้องเล่าเป็นอดีตแหละนะอย่างเช่น I chair the the fundraising committee last year อันนี้ก็แปลว่าฉันฉันเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไอ้นี่นะไม่ใช่ฉันนั่งเก้าอี้นะแต่ว่าฉันเหมือนเป็นเป็น chairman อะฉันฉันเป็นประธานอะในคณะกรรมการเอ่อ fundraising ก็คือการระดมทุนนะในเมื่อปีที่แล้วนะครับ I led the company's annual audit ฉันเนี่ยนำอ่าเรื่องของการตรวจสอบภายในเอ้ยไม่ใช่ตรวจสอบประจำปีนะครับของ company ของบริษัทนะครับ My colleagues and I design designed the new elementary school in Clifton ก็คือ my colleagues ก็แปลว่าอะไรเพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนร่วมงานแล้วก็ฉันเองเนี่ยออกแบบนะ ออกแบบโรงเรียนประถมนะ elementary school ที่ไหนที่เมืองคลิฟตันนะครับ I used to work on site as an engineer, but now I've moved to management. Used to แบบแปลว่าอะไร แปลว่า เคยนะง่ายๆคือเคยเคยเคยทำงานนะ ฉันเคยทำงาน on site นะ อยู่ที่เป็น engineer นะครับ แล้วก็ but now แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย I've moved เนี่ยเห็นไหมอันนี้ใช้เป็น present perfect แหละ เป็นเป็นเป็นเอ่อ verb to be แล้วต่อด้วยต่อด้วย verb ช่องสามนะครับ ก็คือฉันเปลี่ยนและมาเป็น management นะครับ ก็คือเป็นพวกผู้บริหารการจัดการอะไรพวกนี้ ต่อนะครับ ถ้าเป็นพูดถึงปัจจุบันล่ะ พูดถึง current project นะ ก็จะแบบใช้เป็น present continue นะก็ก็คืออย่างเช่น we are doing something อะไรเงี้ย I am doing นะ ก็คือเป็น verb แล้วก็บวกด้วยเอามาเป็น verb to be นะครับ แล้วก็บวกด้วย verb ที่เติม ing นะครับอ่าอย่างเช่น we are busy designing a new house development in California เรากำลังวุ่นเลยนะครับจะก็คือแปลว่ากำลังเรากำลังวุ่นในการออกแบบนะบ้านนะครับในแคลิฟอร์เนียนะหรือว่า we are focusing on แล้วก็ใส่ไปคุณ focusing on อะไรนะโปรเจกต์ปัจจุบัน we focusing on develop new products หรือ we focusing on uh, increase our sales อะไรก็ว่าไปนะครับ Right now we are doing a big website project อันนี้ก็บอกว่าเน้นเลยว่าณปัจจุบันนะ right now เนี่ยเรากำลังทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเว็บไซต์นะอย่างใหญ่เลยนะครับอ่าหรือว่า we are getting ready for a trade show เราก็กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงสินค้าอะไรอย่างนี้นะ At the moment I'm overseeing the installation of a new machine ก็คือณขณะนี้ผมก็กำลัง oversee ก็คือกำลังดูแลแหละกำลังดูแลเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรใหม่นะครับ หรือว่า we are studying a new project about service robot เรากำลังศึกษานะครับ a new new product โทษที เรากำลังศึกษาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์บริการอย่างนี้เป็นต้น หรือเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดถึงโปรเจกต์ปัจจุบันนะ แต่ถ้าเราพูดถึงงาน routine ล่ะแบบเราทำอย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ spend spend time doing something นะครับ ก็ใช้ใช้ verb บวก ing ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยรูปประโยคก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างเช่น I spend a lot of time answering the phones and email the phone and emails ก็คือเนี่ยฉันฉันก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตอบโทรศัพท์แล้วก็ตอบอีเมลนะครับ My work involves อ่ะอันนี้แบบบอกว่างานของฉันเนี่ยเกี่ยวข้องกับ talking with customer and solving technical problems อ่าก็คือเกี่ยวข้องกับการการพูดกับลูกค้าแล้วก็การแก้ปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับ เห็นไหมพอ verb บวก ing เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกลายเป็นคำนามแทนละใช่ไหมแบบเป็นเป็นแบบอย่างเช่น talk เติม ing ก็คือ talk talking ก็คือแปลว่าการพูดอะไรเงี้ยหรือว่า solving ก็คือการแก้ปัญหาอะไรนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ I put a lot of time visiting customer every day เห็นไหมก็คือฉันเนี่ยใช้เวลาเนี่ยในการ อันนี้คือแปลว่าการเอ่อการเยี่ยมเยียนลูกค้าทุกๆวันอ่ะ verb บวก ing ก็คือเปลี่ยนเป็น noun เรียบร้อย Most of my day is spending spent calling clients and handling orders ในส่วนใหญ่ของวันของฉันเนี่ยถูกใช้ไปกับการเรียกการโทรศัพท์หาลูกค้าแล้วก็การจัดการกับ orders คำสั่งต่างๆนะครับ ประมาณนี้ จบแล้วนะครับใน อี พี แรกนะครับ phrases ลองจำแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ในตอนที่ สอง อาจจะเป็นเรื่อง conversation แล้วก็จะมาเรียบเรียงให้เป็นประโยคด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ